สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีอีกแล้วนะคะ <coughs> วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถสองคันนี้เลย NISSAN MARCH นะคะ ให้ดูทั้งสองคันเลยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ แตกต่างแค่สีนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำประกายม่วงนะคะ อีกคันหนึ่งจะเป็นสีเทาเงินเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งภายนอกและภายในของรถกันเลยลูกค้า บอกเลยว่าคันแรกของเรานะคะ คันนี้ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บอกเลยว่าเลขไมล์ก็น้อยนะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้สีดำประกายม่วงเลย สภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ บอกเลยว่านะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก อีโคคาร์นะคะ กับเครื่องยนต์ พันสองร้อย เป็นตัว E ตัวรองท็อปเลยมาในส่วนของสีดำประกายม่วงนะคะ สาวน้อยตาหวานฝันใจเด็กมหาลัยนะคะ บอกเลยว่าผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้สภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้ไปใช้งานเลย <coughs> ขออภัยในเสียงไอนิดนึงนะคะ ลูกค้าเซลไม่สบายนะคะ ไอ ไอมาเป็นเดือนเลยลูกค้านะคะ ไอไม่หายสักทีนะคะ โดนไปหลายหมอแล้วก็ยังไม่หายนะคะ อันนี้นะคะบอกเลยว่ามาต่อกันที่ตัวรถนะคะ บอกเลยว่ากระจังด้านหน้าสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดวงไฟต่างๆนะคะ ดวงไฟใสกริ้งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ ดวงไฟโตๆแบบนี้เลยเป็นดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ ด้านละด้านล่างนะคะ มีไฟ Daytime มาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ดีไซน์มันได้ดูสวยงามนะคะ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็มีโครเมียมเป็นตัว V นะคะ อยู่ตรงหน้า บอกเลยว่าผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้สีพิเศษด้วย บอกเลยว่าคันนี้เป็นสีพิเศษราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะคะ ได้ในส่วนของยางปีใหม่เลยทั้งสี่เส้น นะคะ เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวทับทิมมาให้ด้านข้าง แล้วเราตรวจรถมาให้แล้วด้วยนะคะ มีวิ่ง <coughs> ลิงก์เว็บไซต์รถโดนใจนะคะ ตรวจรถให้ลูกค้าแล้วด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เปลี่ยนโครงสร้างมาแน่นอนนะคะ ไม่ตัดต่อไม่ติดแก๊สมานะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ คันนี้ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะคะ อันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นะคะ แล้วกระจกแท้ทุกบาน <coughs> คันนี้ลูกค้า น็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ภายในมาพร้อมระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ รับประกันไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน และเป็นสีพิเศษด้วยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง <coughs> มีปุ่มล็อกเด็กมาให้ด้วยทั้งสองข้างนะคะ ภายในสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า สภาพเบาะคือแต่งตึงมากนะคะ ตะเข็บไม่ขาดนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ประตูบานหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียงชิดติดกัน เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ห้าประตูนะคะ ในส่วนของด้านหลัง ติดตั้งสปอยเลอร์มาให้แล้ว ดวงไฟโตๆนะคะ <coughs> ใส่กริ้งนะคะ บอกเลยว่ารอยแตกร้าวไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดวงไฟต่างๆนะคะ สภาพคือสมบูรณ์แบบมากๆ ติดตั้งสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะ ด้านหลังก็สามารถเปิดได้นะคะ หรือว่าพับเบาะเก็บได้นะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ห้าประตู สภาพสวยๆแบบนี้เลย น็อตเดิมๆทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าน็อตไม่ขยับด้วยนะคะ ลูกค้า ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะเสียงน้อยนะคะ อาจจะไม่มีเสียงนะคะ ล้อสแปร์มีมาให้ อุปกรณ์มีมาให้ครบชุดนะคะ อาจจะไม่มีเสียงนะคะ เซลล์ไอ ไอไม่หยุดเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วย หากลูกค้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้า แอดไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางสวยงามมากนะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีนะคะ ลูกค้าได้รถสวยเดิมโรงงานแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power แล้วเลขไมล์ก็น้อย เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ <coughs> เครื่องเล่นต่างๆเป็นระบบแมนนวลเลยนะคะ ได้แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ รอยตะเข็บไม่ขาดไม่หลุดลุ่ยนะคะ ลูกค้าได้รถสวยเดิมโรงงานแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ อ่ะไปดูในส่วนของนะคะ ห้องเครื่องกันเลยจ้า ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงาน รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้เราไม่ขายนะคะ เน้นรถสวยๆมาให้ลูกค้าเลย ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบ นะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าคะ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก มีเงินเดือนแค่ แปดพัน ก็เอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ อ่า ต่อมามาดูที่คันถัดมาเลย คันนี้นะคะมาในส่วนของสีเทาเงิน นะคะ ลูกค้า NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี สีเทาเงิน คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท <coughs> จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ มาในส่วนของสีเทาเงินเลย แล้วราคาดีมาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้รถสีเทาเงินสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ สภาพสวยงามนะคะ ดวงไฟใสกริ้งดวงโตๆแบบนี้เลย รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ แนะนำเลย ได้ยางปีใหม่ด้วยทั้งสี่เส้น นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน ไฟเลี้ยวทับทิมมีมาให้ด้านข้างนะคะ ในส่วนของกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดคิ้วกันสั่นมาให้ทั้งสี่บานเลย แล้วติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการถลอกมาให้ด้วยกันรอยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ ภายในกว้างขวางสวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆทั้งคันนะคะ อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ ขับในเมืองก็สบาย อุปกรณ์นะคะ นี่ช่องใส่สัมภาระนะคะ คู่มือต่างๆมีมาให้ครบนะจ๊ะ สำหรับคันนี้ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วยนะคะ เปิดใส่ของได้ด้วย คันเมื่อกี้ก็เปิดใส่ได้นะคะ แต่ไม่ได้เปิดให้ดูเมื่อกี้ อ่ะ ภายในนะคะ มาพร้อม ระบบมันนวลนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ แอร์มันนวล นะคะ แต่เกียร์เป็นอัตโนมัตินะจ๊ะ ช่องใส่แก้วน้ำมีมาให้ พวงมาลัย power นะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มี ซีลถุงยังอยู่ครบนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางอยู่นะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ หน้าเล่มนะคะมีมาให้ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ จดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ป้ายทะเบียนเดิมเป็นชลบุรีนะคะ NISSAN MARCH นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีเทา นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้า สองเพลาสี่ล้อ ยางสี่เส้น สามสูบ อันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์สามสูบนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน อันนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในก็สวยงามนะคะ มีปุ่มล็อกเด็กให้ด้วยทั้งสองข้าง นะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ด้านหลังสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ เบาะนะคะ เต่งตึงนะคะ ตะเข็บไม่ขาด สะอาดสะอ้าน ด้านหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะ ดวงไฟด้านหลังแตะดวงโตๆนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีคุณภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆ ด้านหลังติดตั้งสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วย นะคะ ลูกค้า ในส่วนของ ภายในนะคะ กว้างขวางมาก เป็นรถเก๋งเล็ก อีโคคาร์ ห้าประตู สามารถพับเบาะเก็บได้ นะคะ สำหรับท่านใดที่มีสัมภาระเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะเก็บได้เลย นะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ แผ่นกันเปื้อนนะคะ พลาสติกมีมาให้ นะคะ ในส่วนของ ล้อสแปร์มีมาให้อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบชุด นะคะ สำหรับคันนี้ แล้วราคาดีมาก ปี สองพันสิบเก้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ รับจ้างทั่วไป ข้าราชการเกษตรกร เจ้าของธุรกิจนะคะ อาชีพอะไรก็ตามที่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจน อันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ สามารถปรึกษากันก่อนได้เลย นะคะ สามารถปรึกษากันก่อนได้เลย ออกง่ายเอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยดันทุกเคส นะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแล้วก็ช่วยดันทุกเคสเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย นะคะ บอกเลยว่าออกง่ายนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะจ๊ะ สำหรับคันนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ รับประกันหัวน็อตเดิมๆนะคะ จุดแต้มสีต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมๆเลย หม้อแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่ นะคะ ย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ทั้งสองคันราคาเดียวกันและสเปคเดียวกันเลย NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี ปี สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ หากลูกค้าชอบสีดำประกายม่วง จัดคันสีดำประกายม่วงได้เลยนะคะ หรือว่าชอบสีทองเงิน จัดคันสีทองเงินได้เลยนะคะ แล้วเดือนนี้นะคะน้องเปรี้ยวมีโปรโมชั่นมาฝากลูกค้านะคะ จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดน้องเปรี้ยวมานะคะ รับส่วนลดไปเลยพี่ ห้าพัน บาท รับส่วนลดไปอีก ห้าพัน บาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้งหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ แล้วมีบัตร Family Card จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเอง ถ้ารถไม่ดีจริงไม่สวยจริงไม่กล้าการันตีหลังการขายขนาดนี้นะคะ และตอนนี้เสรีไทยนะคะ บอกเลยว่าซื้อขายกันทั่วประเทศไทย แล้วจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ เรานะคะมีถึงสี่สาขาเลย สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมหานคร มีนบุรี หนองจอกนะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ กรุงเทพมหานคร มีนบุรี หนองจอกนะคะ ลูกค้าโซนภาคกลาง ภาคกลางเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่าภาคอีสานนะคะ จะอยู่ที่โนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ โซนภาคอีสานเข้าไปได้เลยนะคะ โนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีมีถึงสองสาขาเลย มีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ติดกับสี่แยกตาปาน ในเมืองสุราษฎร์ธานีเลย แล้วอีกสาขาหนึ่งนะคะ เป็นสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย หากลูกค้าสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูรถคันไหนนะคะ ทักไลน์หาน้องเปรี้ยวหรือโทรหาน้องเปรี้ยวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ